กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเคล็ดลับและเทคนิคในการดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลโรคกับดอกเตอร์อรวรรณกิจชเวงกุล ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับ Health Secret by ดรอรวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวัคซีนโควิด ซึ่งตามเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ประชากรไทยเนี่ยได้รับวัคซีนทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโดส หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นปีนี้นะคะ คือคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็จะทำให้เรามี herd immunity เพื่อป้องกันการระบาดของโควิดได้ เราก็ควรจะมาทราบนะคะว่าก่อนและหลังการไปรับวัคซีนเนี่ยเราควรเตรียมตัวอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าศึกษาว่าเราจะได้รับวัคซีนตัวไหน ซึ่งปัจจุบันก็จะมีวัคซีนสองตัวที่ ที่เราจะได้รับไม่ซีโนแวคก็แอสตราเซเนกาซีโนแวคก็ต้องเข้าใจว่าเป็นวัคซีนที่ทำจากเชื้อตายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมากระตุ้นภูมิเราเนี่ยได้น้อยคือน้อยขึ้นช้าแต่ผลลัพธ์เมื่อครบแล้วก็ได้เท่ากันนะคะ เมื่อมันเป็นภูมิที่ขึ้นจากเชื้อที่ตายเนี่ยเราก็จะมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนเนี่ยน้อยกว่า แอสตราเซเนกาก็คืออาจจะมีไข้ต่ำๆนะคะ มีคลื่นไส้อาเจียน มีท้องเสียได้นะคะ ในส่วนแอสตราเซเนกาก็คือการเอาชิ้นส่วนหนามของไวรัสเนี่ยผ่านตัวไวรัสที่ไม่มีโทษนะคะ ให้มันช่วยพาชิ้นส่วนเนี่ยเข้าไปสู่นิวเคลียสของเรา เพื่อทำให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานต่อสไปค์โปรตีนหนามของเชื้อโควิด ซึ่งตัวนี้ร่างกายจะมีตอบสนองเนี่ยไวกว่าค่ะ หลังฉีดเนี่ยไข้จะมักจะมีอาการไข้ได้มากกว่า แล้วก็รวมทั้งภูมิก็ขึ้นได้เร็วกว่านะคะ ประมาณ สิบสี่ วันภูมิก็จะขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เมื่อเรารู้ตรงนี้เราจะได้เตรียมตัวว่าเออโดสแรกเราได้ฉีดอะไร โดสที่สองเนี่ยจะต้องฉีดเมื่อไหร่ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อได้ครบตามที่เป้าหมายของเรานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะรับวัคซีนโดยศึกษาว่าตัวเราเองเนี่ยกินยาอะไรอยู่แล้วควรจะต้องหยุดยาไหม ถ้ามีโรคประจำตัวจะปรึกษาแพทย์ที่เราดูแลเราอยู่ประจำนะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าโรคไม่ active เนี่ย ทุกคนเนี่ยรับวัคซีนได้ค่ะ ยกเว้นคนที่มีภูมิแพ้มากๆก็เพียงแต่แจ้งเจ้าหน้าที่แพทย์ที่จะฉีดวัคซีนให้ในวันที่ฉีดเพื่อเขาจะได้เตรียมตัวดูแลเราเพิ่มเติมพิเศษขึ้นนะคะ สิ่งที่จะต้องงดที่ ก็มีพวกชากาแฟนะคะแล้วพวกยาที่ทำให้เส้นเลือดหดตัวรวมรวมทั้งยาที่เราต้องพ่นหรือกินเพื่อให้การหายใจสะดวกที่ทำให้เรามีอาการใจสั่นพวกนี้ให้งดก่อนเพราะว่าเกิดวันที่ฉีดเรามีใจสั่นเนี่ยจะได้แยกแยะออกว่ามันเป็นจากวัคซีนหรือเป็นจากยาเพราะเราหยุดไปก่อนก็จะป้องกันเรื่องนี้ได้นะคะ ใครที่มีเรื่องยาคุมกำเนิดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ได้ไม่ได้มีข้อห้ามนะคะแต่ถ้าจะปลอดภัยจริงๆอ่ะยาคุมกำเนิดสำหรับผู้หญิงมันทำให้ลิ่มเลือดเกิดง่ายก็อาจจะหยุดก่อนสักเดือนหนึ่งถ้าทราบล่วงหน้าแล้วก็ช่วงนั้นก็คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นแทนเพื่อความปลอดภัยที่แน่นอนนะคะหลังจากทราบแล้วก็เตรียมตัวเรื่องยาเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยคืนวันที่เราก่อนวันที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็ให้นอนแต่หัวค่ำนะคะเพื่อที่ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นไม่อ่อนเพลียเกินไปไปเป็นลมเพราะว่าแพ้เข็มหรือว่ากลัวเข็มเป็นต้นนะคะ เมื่อตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำสองแก้วเลยค่ะตั้งแต่ตื่นนอนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นแล้วก็ให้เส้นเลือดเนี่ยมีการขยายตัวจากน้ำที่ดื่มก็ควรจะได้รับน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรดีที่สุดก็สองลิตรก่อนที่จะไปให้วัคซีนนะคะแล้วก็ทานอาหารเช้าให้อิ่มนะคะ อย่าให้ท้องว่างหิวเดี๋ยวไปเป็นลมเพราะว่าเรื่องขาดขาดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะจากนั้นก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องไปก็มีพวกบัตรประชาชนปากกาให้พร้อมแล้วก็แต่งตัวใส่ชุดที่เปิดแขนข้างที่เราไม่ถนัดเนี่ยได้ง่ายเพื่อที่จะฉีดวัคซีนได้แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่สบายนะคะไม่ใส่เครื่องประดับรุงรังเพราะว่าเผื่อเราเป็นลมหรือมีอาการแพ้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะได้ปฏิบัติงานได้สะดวก จากนั้นก็ไปให้ถึงก่อนเวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อจะได้เตรียมตัวเผื่อคิวยาวหรือว่าเราลืมลืมอะไร ไปถึงเนี่ยเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็มีการซักประวัติถ้าเรามีอาการแพ้แพ้อาหารแพ้ ที่เป็นลมพิษง่ายเนี่ยต้องแจ้งเพราะว่าเขาจะได้เตรียมตัวดูแลเราเอ่อ observe อย่างดีนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะให้เราทุกคนนะคะรออยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเพื่อดูผลข้างเคียงว่ามีใครมีอาการแพ้ฉุกเฉินไหมนะคะส่วนมากก็จะไม่เจอค่ะเพราะมีต่ำมากโอกาสน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดอาการแพ้ แล้วก็เมื่อเรียบร้อยเราก็กลับบ้านนะคะสิ่งที่เราต้องระวังหลังจากกลับมาบ้านแล้วก็คือว่าไม่ออกกำลังกายยกของหนักโดยเฉพาะเพราะเราเพิ่งฉีดวัคซีนมาแล้วก็ อย่าอยู่เฉยๆค่ะแม้แต่ช่วงที่รอสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลก็ขอขยับแขนขยับขานะคะกำมือขยเอ่อขยายเอ่อเขาเรียกอะไรกางมือออกกางนิ้วออกเหยียดๆแล้วก็กระดกข้อมือข้อเท้านะคะอย่าอยู่นิ่งเฉยเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็ไม่ให้เกิดลิ่มเลือดเพราะสิ่งที่เรากลัวก็คือลิ่มเลือดอุดตันนะคะ จากนั้นเนี่ย ค่ะ ก็ตอนที่ฉีดแล้วนี่ก็อย่าลืมเอ่อเช็คดูโหลด หมอพร้อมไว้เพื่อที่จะรู้วันที่เราฉีดแล้วก็เอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อการเดินทางต่อไปได้ ในกรณีที่ฉีดครบสองเข็มแล้วก็อย่าลืมเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้เนี่ยเพื่อประกอบการเดินทางรวมกับการทำพาสปอร์ตในการไปต่างประเทศด้วย นอกจากนี้เนี่ยการที่เราได้รับวัคซีนเนี่ย เราก็ยังต้องระวังตัวเองนะคะ เอ่อเพราะว่าการได้วัคซีนอย่างที่หมอบอกแล้วว่าวัคซีนไม่ได้ทำให้ภูมิเราขึ้นทันทีหลังฉีด มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ ถ้าเป็นซิโนแวค ถ้าเป็น ถ้าเป็นซิโนแวคนี่เป็นเดือน ถ้าเป็นแอสตราเซเนกานี่สองสัปดาห์ นั้นระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เหมือนไม่ได้ฉีดนะคะ เพราะนั้นต้องระวังตัวเอง แต่ถึงฉีดแล้วการให้วัคซีนก็ไม่ได้แปลว่าจะเราจะไม่ติดโควิด เพียงแต่ช่วยให้ว่าถ้าเราติดเนี่ยอาการไม่หนัก เหมือนคนที่ไม่ได้ฉีดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังตัวเหมือนเดิมมาตรการเดิมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่ควรระวังต่อเนื่องไป ประมาณสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์ เพราะว่ามีรายงานเรื่องลิ่มเลือดอุดตันที่ทำให้บางคนถึงขนาดเสียชีวิตได้หลังจากฉีดไปแล้วเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้ว เราก็ต้องดูแลอาการตัวเองช่วงนั้นนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆไปตลอดช่วง ช่วงที่หลังฉีดเนี่ยค่ะ แล้วก็สังเกตอาการตัวเอง ถ้ามีอาการชา มีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มี เอ่อ ขยับแขนขาไม่ได้ไปข้างหนึ่งเหล่านี้เป็นอาการซึ่งบอกถึงการที่มีลิ่มเลือดอุดตันที่สมองได้ หรือที่ถ้าหัวใจก็จะมีใจสั่นเหล่านี้เป็นต้นก็ให้ ไปพบแพทย์นะคะ ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แล้วก็แจ้งอาการเหล่านี้เนี่ยแพทย์จะเข้าสู่ fast track เนี่ยเพื่อทำให้เราได้รับการบำบัดที่ทันเวลา เพราะปัจจุบันเนี่ยยาสลายลิ่มเลือดเนี่ย ทำได้ง่ายแล้วก็ได้ผลรักษาได้ทันท่วงทีแน่นอนค่ะ เพียงแต่เราตระหนักเรื่องนี้ไว้แล้วก็ไปพบแพทย์ให้ทันเวลาค่ะ ก็หวังว่าคลิปการ ที่หมอพูดถึงเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ในการดูแลตัวเองก่อนและหลังการให้วัคซีนนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ